เรื่องของการเสียบข้างนะทุเรียนต้นใหญ่นะต้นใหญ่นี่ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่ามันใหญ่ขนาดไหน ก็ลองคิดดูนะนี่แขนผมนะ จะขนาดไหนนะ
โอ้ ขนาดนี้คือใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ครับถือว่าไม่ใหญ่มากนะมันยังมีขนาดใหญ่กว่านี้อีกที่เราทำมานะแต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นทุเรียนใหญ่แล้วล่ะ ทีนี้ถามว่าวิธีการตัดอย่างเงี้ย ถ้าเสียบโดยไม่ตัดได้ไหมทุเรียนเสียบข้างเนี่ยถ้าเสียบโดยไม่ตัดนะ ถ้าติดแล้วก็ไม่ค่อยโต ติดโตแล้วยอดก็ไม่สวยมันจะไม่ตั้งพุ่มมันจะมีลักษณะ โค้งๆงอๆ ไอ้ ที่ยอดที่โค้งๆงอๆเนี่ยอีกลักษณะนึงคือก็คือยอดที่ไปเลือกมาเสียบ ถ้าเลือกยอดมาไม่ดีเนี่ยพอเสียบมาติดแล้วก็จะอยู่เหมือนไส้เดือนเนี่ย จะผอม แล้วก็ไม่โต โดยปกติถ้ายอดที่ดีเนี่ยเวลาติดปุ๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะของมันอยู่เลย เดี๋ยวเราอาจจะพาไปดูยอดที่เรา ได้ทำการสอนแล้วก็เสียบไว้ ยอดที่มันติดในลักษณะที่ดีถูกต้อง บาดแผลที่ผ่าออกมาแล้วถูกต้องตามวิธีเนี่ยพอติดปุ๊บเนี่ยมันจะแตกออกมามันจะสมบูรณ์มากเรียกว่าสมบูรณ์มาก ทีนี้เราจะเดี๋ยวให้ทางน้องๆเขาตัดเลยนะ เอาเลย เอาเลย อันนี้ต้องใช้เครื่องตัดไม้นะเวลาตัดเนี่ยจะเห็นว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ดูกันเอาเองนะ ประมาณนั้นเลยโอเคที่เราเหลือเอาไว้แบบนี้เพราะว่าส่วนหนึ่ง ในกรณีที่เราเสียบไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันติดมาแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องได้ มี ลำต้นเอาไว้พยุงยอดใหม่ ตัดให้เวลาตัดนะให้จำไว้ว่าตัดทีเดียวให้ขาดเลย นะบากสองหน้าตัดแล้วต้องตัดให้วิ่งให้เลยไปถ้าเกิดว่าตัดไปพอต้นมันเริ่มเอ็นแล้วหยุด มันจะแตกตอมันจะแตกอันนั้นจะใช้ไม่ได้เลยนะตอจะเสียเลย
ค่ะอันนี้จำเป็นต้องเหลือกิ่งไว้อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
เรียกกิ่งเลี้ยงนะกิ่งเลี้ยงจะต้องมีอยู่ถ้าไม่มีกิ่งเลี้ยงเนี่ยมันจะตาย เสี่ยงสำหรับการตายมากทีนี้เตรียมต้นเตรียมบาดแผลเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนมีกิ่งพวกนี้อยู่เนี่ยเราจำเป็นต้องเก็บออกนะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติด กับ เล็บที่เราจะใช้พันนะทีนี้ เข้าเลยเตรียมแผลเลย ตรงนี้ก็เตรียมบาดแผลทำบาดแผลไปเลย เตรียมแผลเราจะเสียบไว้2ยอดนะเราจะไม่เสียบยอดเดียว เพราะว่าการเสียบยอดเดียวเนี่ยถามว่า เอาหลังมีดนะเราต้องใช้หลังมีดนะครับ เพราะถ้าเราไปเอาหน้ามีดมาเนี่ยเดี๋ยวพอถึงตอนเราจะใช้เนี่ยมีดมันก็ใช้งานไม่ได้แหละ
อยู่กับความคมของมีดด้วยใช่ไหม
ครับความคมของมีดจะต้องคมมาก เพราะงั้นจะต้องมีหินลับมีดติดตัวอยู่ตลอดเวลา เอาเข้าไปเลย2คนเลยอีกคนนึงก็อีกด้านหนึ่ง นะ
เห็นได้ว่านะคะความคมของมีดนะคะสำคัญมากนะคะสำหรับการ เสียบยอด
บาดแผลไม่ได้โตนะ อันนี้อย่างที่น้องๆเขาเลือกตำแหน่งนี้นะถือว่าผิดนะ
วิธีการ
จะต้องเลือกตำแหน่งที่เป็นสัน เพราะไม่งั้นผ้าเทปพลาสติกเนี่ย จะกดเข้าไปไม่สนิท ต้องเลือกตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้ใช้ไม่ได้เป็นหลุม ต้นทุเรียนต้นใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าเขาเรียกว่ามันเหมือนกับเป็นกลีบนะอันนี้ก็ต้องมาอยู่นี่ไม่จำเป็นที่ต้องอยู่ตรงกันข้ามเป๊ะ นะเพียงแค่ให้แผลมันเสมอกันตอนเราทำนะ แล้วก็ไม่ต้องสงสารอะไรมากนะตอนขูดเนี่ยนะ ไม่ต้องสงสารอะไรมาก อันนี้ก็ให้เอานี้นะบริเวณนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าสองข้างเนี่ยเสมอกันเอาโอเค ต่างคนนะ จุดที่ไม่ให้เป็นที่ว่าสามารถที่จะ เสียบได้เนี่ย จุดที่มันขึ้นมาเป็นสันเนี่ย เราจะเลือกแต่เฉพาะในกรณีตรงที่มันเป็น ยอดตำแหน่งยอดเสียบยอดที่เสียบลงไปในเนื้อนะถ้าเป็นตำแหน่งที่ยอดมันเป็นตำแหน่งยอด ที่อยู่ด้านนอกแล้วนะ ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ ครับโอเคเอาอันนี้เลย ก็ดูความหนาของเปลือกด้วย ทีนี้เวลาเดี๋ยวพอเราผ่าปุ๊บมาเนี่ยดูว่าความหนาของเปลือกเยอะไหม เราก็จะผ่ามาแล้วเนี่ยแบบนี้เหลือไว้ไม่ได้นะ อันนี้ก็เราก็จะเห็นว่าทางน้องๆเขายัง มือใหม่เพิ่งจะวันนี้เลยนะ
นี่คือมือใหม่นะคะ
อันนี้ก็มือใหม่เลยนะวันนี้เลยนะ โอเค อันนี้แหละเวลาตัดตำแหน่งนี้นะให้สังเกตดูว่าชนเนื้อไม้เมื่อไหร่นั่นหมายถึงว่า ถึงละ โอเค อันนี้ถึงละ เอาเลยทีนี้น้องก็ ผ่าสองมือ จับมีดสองมือ
มือผ้าที่ จับด้วยมือ
โอเคอันนี้ก็ผ่าเข้าไปแล้วนะ จะเห็นว่า
แล้ววิธีการ ตัดยอดที่เสียบนี้ต้องใช้วิธีการไหนคะคุณปุ้ม
วิธีการ หมายถึงยอดที่ใช้เสียบ
ใช่ค่ะ
ยอดที่ใช้เสียบเนี่ยเราจะเลือกมาอยู่แล้วเพราะงั้นเวลาปาดยอด แผลปาดจะให้ต้องพยายามให้ตรงกันข้ามแล้วก็ไม่ต้องบางเฉียบนะให้มันเป็นแค่รูปลิ่มธรรมดา ไม่ต้องบางเกินไปเวลาแงะออกมาพอความลึกพอได้เลย ไม่ต้องแหย่เข้าไปจนกระทั่งพ้นบาดแผลที่ผ่านนะไม่ใช่ ต้องเอาเป็นม้วนก่อน อันนี้เขาก็มือใหม่เหมือนกันนะครับมือใหม่หัดขับเลยยังลงครูอยู่เลย
<laughs> นี่นะคะจะเป็น มือใหม่นะคะเพิ่งหัดวันนี้วันแรกเลยนะคะ
เพิ่งจะเคยเห็นเมื่อกี้ด้วยซ้ำไป แต่วันนี้เราจะให้เรียนเยอะเพราะว่า เราต้องการ ให้เขา สามารถปฏิบัติงานได้จริง ก็คือในส่วนที่ ตรงไหนวิธีการพันที่ไม่ถูกต้อง อะไรพวกนี้เราก็จะ เวลาพันนะให้ไล่นะให้ไล่จากด้านล่างสุดขึ้นไปอย่าอยู่ๆไปจับตรงกลาง โอเคพันไปให้กลมๆไปนะ พันให้กลมๆไป
วิธีการแบบ
พันไปพันไปพันไปเลย
การที่เราหลีกเลี่ยงการโดนบาดแผลนี้มันช่วยอะไรได้บ้างคะลุง
เนื่องจากมือของเราเนี่ยมันมีเหงื่อมีอะไรอยู่นะมันมีเหงื่อมีพวกคราบโปรตีนบ้างคราบเหงื่อบ้างพวกนี้มีเกลือแร่มีอะไรต่อมีอะไรติดอยู่ เพราะงั้นมันจะไปกระตุ้นทำให้ ไอ้เจ้า เชื้อราบ้างเชื้อบาดแผลที่เกิดจาก ร่องรอยของมือที่เราไปถูมีสิ่งสกปรกทั้งหลายเนี่ยมันทำให้ไม่ค่อยติด นะยังยุบอยู่นะเวลาเรากดมาเหมือนกับที่บอกก็คือกดแล้วเนี่ยเห็นได้ ให้ดูนะถ้าแบบนี้ยังใช้ไม่ได้นะ ยังใช้ไม่ได้ตรงกลางนี้ยังโยนอยู่แสดงว่าน้องเขาเสียบยอดลงไปลึก เสียบยอดลงไปลึกหน่อยหนึ่งต้องดึงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นะ อันนี้ทำไมถึงต้องใส่2ยอด เพื่อลดขั้นตอนการทำงานซ้ำซากสมมุติว่ามันไม่ติด เราก็ยังมีโอกาสที่จะ ไม่ติด1ยอดก็ยังเหลืออีก1ยอดแต่ถ้าเกิดมันไม่ติดทั้ง2ยอดก็ต้องเสียบใหม่อยู่เหมือนกัน นะ แต่ว่าก็ลดความเสี่ยงลงครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ต้องอีกคนนึงต้องมายืนอย่ายืนดูนะ ไอ้เล็บเนี่ยมันติดกันเองได้โอเคเนี่ยอ้าวแล้วก็รับมาฝั่งนี้ โอเค พันอีกรอบเดียวพอเลย พอแล้ว แล้วก็ตัดกรีดเลยนะแล้วเอาแล้วก็เอาม้วนเทปเล็บเมื่อกี้ พันด้านบน โอเคกดเลยกดให้เรียบ โอเคทีนี้ก็ จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยเราไม่ได้พันเลยนะจริงๆแล้วเราแค่สวมไว้หลวมๆนะจริงๆแล้วไม่ต้องให้ตึงด้วยแต่ว่า
อ่า
เพื่อที่จะด้านบนเนี่ยด้านล่างเนี่ยจะต้องสนิท
สาเหตุที่ต้องพันนี่เพราะสาเหตุอะไรคะ
ครับ ป้องกันการ คายน้ำของยอด อันนี้